และพอได้เข้าไปในเขตพระราชวังนางหมาขาว ก็มองไปเห็นลูกสาวของตนทันที ลูกแม่ เจ้าอยู่ที่นี่นี่เอง แม่มารับเจ้ากลับบ้านแล้ว นางเอื้อย หลังจากที่มองไปเห็นนางหมาขาวก็ตกใจขึ้นมาทันที แล้วก็บอกให้เหล่าบริวารยืนรออยู่ตรงนี้ พวกเจ้ายืนรอข้าตรงนี้แหละ ข้าจะเข้าไปดูตรงนั้นซะหน่อย นี่ท่านมาที่นี่ทำไม รีบรีบออกไปจากพระราชวังเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเกิดใครมาเห็นเข้าข้าจะเดือดร้อน รีบรีบออกไปเลยนะ นางมาขาว ลูกเอ๋ย ทำไมถึงพูดกับแม่แบบนี้ แม่เป็นห่วงเจ้ากับน้องจึงได้มาตามมาหา ทำไมพวกเจ้ามาอยู่ที่นี่ กลับบ้านเรากันนะเจ้าอยู่ที่นี่ หากมีคนมาทำร้ายเจ้าท่าจะทำยังไง ใครจะกล้ามาทำร้ายข้า ข้าเป็นถึงพระมเหสีของท่านเจ้าเมือง ข้า